The Hobbit An Unexpected Journey คือการกลับมาของแฟรนไชส์ภาพยนตร์ในตำนาน ที่ประสบความสำเร็จแบบถล่มทลายอย่าง The Lord of the Ring แต่คราวนี้พวกเขาก็เลือกที่จะเล่าเรื่องราวตำนานการผจญภัยของบิลโบ แบ็กกินส์ในตอนเดินทางไปช่วยเหลือเหล่าคนแคระกู้เมืองเอเรบอลกลับมา รวมไปถึงที่มาของการแย่งชิงแหวนในตำนานมาจากกอลัมด้วย นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าในภาพยนตร์เรื่อง The Hobbit An Unexpected Journey ปี สองพันสิบสอง จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ เปิดเรื่องด้วยบิลโบ แบ็กกินส์ ฉากเปิดของไตรภาค The Hobbit ที่เป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่น อย่างการเปิดเรื่องด้วยภาพของบิลโบ แบ็กกินส์ซึ่งกำลังนั่งอยู่บนโต๊ะที่บ้านตรงแบ็กเอนด์และเป็นจุดเริ่มต้นของการหวนรำลึกกลับไปเล่าเรื่องราวการผจญภัยอันน่าตื่นเต้นที่แสนยาวนานในช่วงที่เขายังเป็นหนุ่มๆ ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งที่แฟนๆชอบกันเป็นอย่างมาก แถมยังมีการใช้ภาพของนักแสดงบิลโบในวัยชราอย่างเอียนโฮมมาเปิดเรื่อง ก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็นมาร์ตินฟรีแมนในภายหลังสำหรับฉากฉากนี้ผู้กำกับอย่างปีเตอร์แจ็กสันก็ได้เปิดเผยออกมาว่าเขาตัดสินใจใช้ฉากเปิดแบบนี้ก็เพราะว่าเขาคิดว่าผู้ชมบางคนอาจจะกำลังดู An Unexpected Journey โดยที่ไม่รู้ลำดับเวลาของภาพยนตร์ในจักรวาลมาก่อน และอาจจะคิดว่ามันเป็นภาคต่อของ The Lord of the Rings แทน เขาจึงตัดสินใจเปิดตัวบิลโบที่โผล่ออกมาสองช่วงอายุ เพื่อทำให้ผู้ชมเข้าใจทันทีว่ามันคือการกลับไปเล่าย้อนอดีต อีกทั้งความพิเศษในบ้านหลังนี้ก็คือการนำเสนอห้องเตรียมอาหารและห้องรับแขกที่ไม่เคยปรากฏออกมาใน Lord of the Ring อีกด้วย
It began long ago.
การกลับมาของแอนดี้เซอร์เคส นอกจากการกลับมาแสดงเป็นกอลัมอีกครั้งของนักแสดงอย่างแอนดี้เซอร์เคสซึ่งเขาจะปรากฏตัวออกมาในบริเวณถ้ำมิสตี้เมาเทนที่ตั้งอยู่ใกล้กับกอบลินทาวน์ในส่วนต่อไปของภาพยนตร์ ตัวนักแสดงเองก็จะได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในบทบาทอื่นๆของภาพยนตร์ด้วย ซึ่งตัวแอนดี้เซอร์เคสก็ได้เข้าไปกำกับภาพยนตร์ในหน่วยที่ สอง โดยการกำกับฉากที่สมอกบุกเข้ามาที่เดลซึ่งตั้งอยู่หน้าเอเรบอร์ที่เหล่าคนแคระอาศัยอยู่นั่นเอง เหตุผลที่สมอกไม่ปรากฏตัวออกมาชัดๆในภาพยนตร์ภาคนี้ แม้ว่าสมอกจะถือว่าเป็นตัวละครวายร้ายตัวหลักของแฟรนไชส์ชุดนี้ แถมภาพยนตร์ก็ยังได้นักแสดงมากฝีมืออย่างเบเนดิกคัมเบอร์แบชมารับบทด้วย แต่ตัวปีเตอร์แจ็กสันก็ได้ตัดสินใจที่จะไม่เผยตัวตนของมังกรออกมาให้ชัดๆในภาคนี้ แม้ว่าจะมีฉากย้อนอดีตที่สมอกบุกไปทำลายเอเรบอลแบบเต็มๆก็ตาม เนื่องจากเขามีความมุ่งมั่นที่จะปล่อยให้ผู้ชมได้เห็นมังกรแบบชัดๆในภาพยนตร์ภาคที่ สอง อย่าง Desolation of Smaug เท่านั้น เขาจึงทำการตัดภาพให้สมอกปรากฏออกมาน้อยที่สุดในฉากโจมตี จนเราแทบจะไม่สามารถสังเกตเห็นลักษณะของมันได้นั่นเอง บทสนทนาอันน้อยนิดสำหรับคนแคระอย่างบอมเบอร์ที่ปรากฏตัวมาในภาพยนตร์ภาคนี้ พร้อมกับญาติอย่างโบเฟอร์และไฟเฟอร์ ซึ่งแม้ว่าเขาจะดูเป็นคนแคระที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นในกลุ่มมากแค่ไหน แถมยังอยู่ในการผจญภัยไปจนถึงช่วงโค้งสุดท้าย แต่เรื่องที่หลายๆคนอาจไม่ทันได้สังเกต ก็คือบทสนทนาของบอมเบอร์ที่ปรากฏออกมาในภาพยนตร์ภาคนี้ไปจนถึงภาคที่ สอง จะมีเพียงแค่บรรทัดเดียวเท่านั้น ซึ่งมันก็คือประโยคอย่าง Here you go cousin ในตอนที่ยื่นขวานที่หลุดออกจากหัวให้ไบเฟอร์ในฉบับ Extended Edition หนวดของบาลินสำหรับตัวละครคนแคระบาลินที่ปรากฏออกมาในภาพยนตร์ภาคนี้ในช่วงที่เขายังมีชีวิตอยู่ ก่อนที่เราจะได้เห็นศพของเขาใน The Fellowship of the Ring ปี สองพันหนึ่ง ที่เมืองมอเรียพร้อมกับออเรแต่เดิมตัวละครนี้จะไม่ได้มีแค่หนวดล่างที่ยาวมากๆเพียงเท่านั้น แต่เขาจะมีหนวดบนที่อยู่เหนือปากขึ้นไปด้วยทว่านักแสดงอย่างเคนสกอตก็ต้องการที่จะทำให้ผู้ชมเห็นปากของบาลินเวลาที่เขาพูดอยู่ หนวดจึงถูกเอาออกไป และปรากฏเป็นลุคที่เราได้เห็นในภาพยนตร์นั่นเอง
Balin, at your service.
ขวานของดูลิน ดูลิน คนแคระหัวล้านที่มักจะถือขวานสองอันเป็นอาวุธประจำตัว หากสังเกตดีๆที่บนขวานของเขานั้น มันก็จะมีอักษรที่เป็นภาษาของคนแคระปรากฏออกมา ซึ่งมันจะแปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า Grasper และ Keeper โดยนี่ก็จะเป็นชื่อสุนัขของนักเขียนชาวอังกฤษอย่างเอมิลี่บรอนเต้ที่มีผลงานโดดเด่นอย่าง The Wuthering Heights อีกทั้งเธอยังเป็นนักเขียนคนโปรดของปีเตอร์แจ็กสันอีกด้วย นั่นจึงทำให้ชื่อสัตว์เลี้ยงของเธอถูกนำมาใส่เพื่ออ้างอิงไปถึงนั่นเอง The Three Trolls สำหรับโทรลทั้ง สาม ตัวอย่างทอม เบิร์ด และวิลเลียม ที่ปรากฏตัวออกมาจับเหล่าคนแคระในโทรชอสทางตะวันตกของเทือกเขามิสตี้ก่อนที่จะกลายเป็นหิน และไปปรากฏตัวใน The Fellowship of the Ring ปี สองพันหนึ่ง นั้น ก็จะได้รับการให้เสียงโดยเหล่านักแสดงที่รับบทเป็นคนแคระอย่างวิลเลียมเคเชอร์ในบทไบเฟอร์ ปีเตอร์แฮมเบอร์ตันในบทโกลอิน และมาร์คแฮดโลในบทโดรีนั่นเอง
There's more where that came from.
ห้องเตรียมอาหาร ในฉากที่บ้านของบิลโบตอนต้นเรื่อง เราจะได้เห็นว่าในบ้านของเขาจะมีห้องเตรียมอาหารขนาดใหญ่ที่เก็บอาหารชั้นเลิศของเหล่าฮอบบิทเอาไว้เยอะมากๆ แต่จริงๆแล้วห้องห้องนี้จะไม่เคยปรากฏออกมาใน The Lord of the Rings เลย แม้ว่าจะมีการถ่ายทำที่บ้านของบิลโบเยอะมากๆก็ตาม โดยไอเดียการทำห้องอาหารนี้ก็เพิ่งจะมามีตอนถ่ายทำ The Hobbit An Unexpected Journey นี่เอง เนื่องจากจะมีฉากกินเลี้ยงใหญ่ในช่วงต้นเรื่อง ทีมงานจึงต้องรื้อโครงสร้างบ้านของบิลโบและต่อเติมห้องห้องนี้เข้าไปใหม่ เพื่อที่จะได้ไม่ทำให้โครงบ้านโดยรวมเสียหายหรือต่างไปจากเดิม บาดแผลของทอริน ในตอนที่ถ่ายทำฉาก Battle of Asanubisa นักแสดงผู้รับบทเป็นทอริน อย่างริชาร์ด อาร์มิเทจก็ได้ประสบอุบัติเหตุโดยการถูกโล่พุ่งเข้ามาที่หน้า จนริมฝีปากล่างแตก และมีเลือดออกมาอย่างชัดเจนมากๆ นั่นจึงทำให้ในฉากที่เอซอกยกศีรษะที่ขาดวิ่นของทรอเอาไว้ และทอรินกรีดร้องออกมาด้วยความโมโหนั้น เราจะสามารถเห็นได้ว่าริมฝีปากล่างด้านซ้ายของเขาบวม และมีเลือดปนอยู่จริงๆ ไม่ได้มาจากการตกแต่งเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเข้าไปแต่อย่างใด เรื่องราวของทราอิน ในภาพยนตร์นั้น ทราอิน พ่อของทอริน จะหายตัวไประหว่างการต่อสู้ที่อาซานุบิซา กับกองทัพของเอซอก แต่ก็ไม่เคยได้รับการยืนยันออกมาเลยแม้แต่ครั้งเดียว ว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว โดยในหนังสือนั้นหลังการสู้รบ ทราอิน จะยังคงอาศัยร่วมกับผู้คนของเขาต่อไปเรื่อยๆ แต่หายไประหว่างการพยายามยึดเอเรบอร์คืน ก่อนที่ในช่วง สี่สิบหก ปีต่อมา ซึ่งเป็นช่วงเวลาเกือบ หนึ่งร้อย ปี ก่อนเริ่มนวนิยายฮอบบิท แกนดาฟก็ได้เล่าว่าเขาจะได้พบกับทราอินในอีก ห้า ปีต่อมาในโดกุนดู ซึ่งทราอินก็ได้ถูกจับไปทรมาน และเสียสติโมโหจนบ้าคลั่งไปแล้ว โดยเหตุการณ์เหล่านี้ก็จะมีการอ้างอิงถึงใน The Hobbit The Desolation of Smaug Extended Edition ด้วย ราชากอบลินด้นสด ในฉากที่กอบลินคิงซึ่งนำแสดงโดยแบร์รี่ฮัมฟรีย์ถูกแกนดาฟฟัน เขาก็จะด้นสดพูดคำพูดออกมาเองว่า That will do it จนนี่กลายเป็นจังหวะที่ปีเตอร์แจ็กสันชื่นชอบมากๆ เพราะในทีแรกเขากังวลว่าฉากฉากนี้ ภาพมันอาจจะรุนแรงมากเกินไป แต่เมื่อนักแสดงพูดคำแบบนี้ออกมาแล้ว มันก็ได้เสริมให้ฉากนี้ดูตลก และดูรุนแรงน้อยลงไป
That'll do it.
พ่อมดอีกสองคน เมื่อถูกถามว่าใน Middle Earth นั้นมีพ่อมดกี่คน แกนดัฟก็จะบอกว่ามีพ่อมดทั้งหมด ห้า คน โดยจะมีชื่อว่าซารุมานที่เป็นพ่อมดขาว ราดากาสที่เป็นพ่อมดน้ำตาล และตัวของเขาเองที่เป็นพ่อมดเทา จากนั้นเขาจะบอกว่าเขาจำชื่อพ่อมดอีกสองคนไม่ได้ เพียงแต่จะพูดว่า The Two Blues หรือพ่อมดน้ำเงิน ซึ่งชื่อของพวกเขานั้นก็จะมีชื่อว่าอลาตาและพาลันโด โดยจะปรากฏออกมาในหนังสือ Unfinished Tales ซึ่งเป็นคอลเลกชันพิเศษของ เจ อาร์ อาร์ Tolkien ที่เป็นแนวคิดของตัวนักเขียน และต้นฉบับเครื่องหนึ่งก็ถูกแก้ไขเป็นรูปแบบหนังสือ โดยคริสโตเฟอร์โทคีนลูกชายของเขา ซึ่งทีมผู้สร้างไม่มีสิทธิ์ใช้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนั้น พ่อมดสีน้ำเงินทั้งสอง จึงยังไม่มีชื่อในภาพยนตร์เรื่องนี้ และไม่มีสิทธิ์ปรากฏตัวออกมาแต่อย่างใด คนแคระคนเดียวที่ไม่แต่งหน้า ในบรรดาคนแคระทั้ง สิบสอง คนนั้น จะมีเพียงแค่ตัวละครคีลีที่นำแสดงโดยไอแดนเทเนอร์เพียงคนเดียวเท่านั้นที่ใช้หนวดกับผมจริงๆของตัวเองในภาพยนตร์ เนื่องจากบรรดาคนแคระที่เหลือนั้นจะต้องสวมผมและหนวดเขาปลอมเข้าไปทั้งหมดเลย ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลมากๆ เนื่องจากเผ่าพันธุ์ของคีลีจะถือว่าเป็นกลุ่มคนแคระที่หน้าตาดีเหมือนกับมนุษย์ จนแทบจะแยกไม่ออกเลยถ้าไม่ดูที่ส่วนสูง
Fili.
And Keeley.
At your service.
กวางเอลค์ สำหรับกวางเอลค์ซึ่งทารันดูเอลพ่อของเลโกลัสขี่มาที่หน้าเอเรบอลแน่นอนว่าเอกลักษณ์ของมันก็คงจะเป็นเขาที่ใหญ่แถมยังเหมาะสมกับการใช้รบตามสไตล์ของทารันดูเอลโดยมันจะมีบทบาทในภาพยนตร์ภาคสุดท้ายแต่เรื่องที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ก็คือแท้จริงแล้วมันจะถูกแสดงโดยม้าตัวหนึ่งที่ชื่อจริงๆของมันก็คือมูสที่แปลว่ากวางนั่นเองขวานเล่มเดียวกันคนแคระโกลอินที่รับบทโดยปีเตอร์แฮมเบลตันซึ่งถือว่าเป็นพ่อของคิมลีตัวละครหลักที่รับบทโดยจอห์นรีสเดวิสในภาพยนตร์ไตรภาค The Lord of the Rings นั้นก็จะมีขวานเป็นอาวุธหลักของตัวเองแถมขวานด้ามนั้นก็ยังเป็นชิ้นเดียวกันกับที่ถูกส่งต่อไปให้กิมลี่ใช้อีกด้วย เสียงคำรามแรกสำหรับเสียงคำรามครั้งแรกที่เราได้ยินจากสมอกในฉากแรกของการโจมตีเอเรบอร์จริงๆแล้วเสียงนั้นจะเป็นเสียงกัดของลูกสาววัยเจ็ดขวบของผู้กำกับเทคนิคพิเศษที่คำรามออกมาให้พ่อฟังซึ่งมันจะถูกดัดแปลงและแก้ไขให้มีเสียงเหมือนมังกรและถูกใส่เข้าไปในภาพยนตร์โดยไม่ใช่เสียงของนักแสดงที่กำลังจะเข้ามารับบทนี้ในภาคต่อไปอย่างเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบชแต่อย่างใด บทบาทของเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ถูกลดลงสำหรับในภาพยนตร์ภาคนี้นี่ก็จะเป็นภาพยนตร์โลก Middle Earth เรื่องแรกที่กำกับโดยปีเตอร์แจ็กสันซึ่งไม่มีตัวละครที่มีบทพูดของเผ่ามนุษย์ปรากฏออกมาในเส้นเรื่องหลักแม้ว่ามนุษย์บางคนจะปรากฏตัวในฉากย้อนอดีตตอนเปิดเรื่องแต่ก็ไม่มีใครได้มีบทพูดออกมาเลยแม้แต่คำเดียว ที่มาของดาบแกลมดริงดาบแกลมดริงที่แกนดัฟใช้ในภาพยนตร์ก่อนจะลากยาวไปจนถึงตอน The Lord of the Rings นั้นก็จะเป็นดาบยาวที่ต้องใช้สองมือประคองซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยเอลฟ์นามว่าเทอร์กอนโดยอาวุธชิ้นนี้จะหายสาบสูญไปนานกว่า หกพัน ปีแต่ในที่สุดก็จะถูกค้นพบโดยพ่อมดเทาแกนดัฟในคลังสมบัติของโทรลทั้งสามตัวโดยไม่มีการระบุว่าดาบมาตกอยู่ที่นี่ได้ยังไงและก็เหมือนกับสติงและออเครสหรืออาวุธของทอเรนที่พบในสถานที่เดียวกันคือดาบจะเรืองแสงสีน้ำเงินยามที่มีออร์คหรือกอบลินอยู่ไกลๆ
These were forged in Gondolin by the High Elves, the First Age.
เมื่อมาถึงริเวนเดล ในตอนที่แกนดัฟ บิลโบ และคนแคระมาถึงริเวนเดล ตัวแกนดัฟจะบอกว่าที่แห่งนี้จะเป็นที่รู้จักกันในชื่ออิมลาเดรียส โดยชื่อนี้จะเป็นคำในภาษาเอลฟ์ที่เป็นภาษาสมมติซึ่งสร้างโดย เจ อาร์ อาร์ โทเคียน โดยมันจะมีความหมายว่าหุบเขาลึกแห่งรอยแยก ซึ่งริเวนเดลก็จะก่อตั้งและปกครองโดยเอลรอนในยุคที่สองของ Middle Earth หรือประมาณ สี่ถึงห้าพัน ปีก่อนเหตุการณ์ใน The Lord of the Rings นั่นเอง ผีตัวเดิมสำหรับผีที่โจมตีราดากัสในโดโกดูก็จะเป็น Witch King of Angmar ซึ่งเป็นคนเดียวกับที่แทงโฟรโดบนเวเทอร์ท็อปใน The Lord of the Rings The Fellowship of the Ring และผีที่ราดากัสได้พบเห็นนั้นก็จะเป็นสัญญาณแรกของการปรากฏตัวอีกครั้งของซารอนใน Middle Earth
Of the dead.
ขู่กอลัมด้วยสติงเมื่อบิลโบชี้ดาบไปที่กอลัม ตัวกอลัมก็จะจ้องไปที่มัน และถอยออกไปด้วยความกลัว ซึ่งนี่ก็จะเป็นการหวนกลับไปสู่ฉากใน The Lord of the Rings The Two Towers ปี สองพันสอง ที่โฟรโดข่มขู่กอลัมด้วยสิ่งเดียวกัน โดยจะมีการพูดเป็นประโยคว่า This is Sting you seen it before haven't you หรือนี่คือ Sting แกเคยเห็นมาก่อนแล้วใช่ไหม คำถามแบบเทพนอร์สการแข่งขันไขปริศนาในตอนท้ายระหว่างบิลโบและกอลัมจะได้รับแรงบันดาลใจจากตำนานนอร์สเกี่ยวกับการแข่งขันไขปริศนาระหว่างวาฟรูทเนียและโอดินเทพนอร์สในตำนานดั้งเดิมซึ่งการที่บิลโบชนะการแข่งขันด้วยการถามสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าของเขานี่ก็จะถือว่าเป็นคำถามกลโกงที่มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้คำตอบและเป็นวิธีเดียวกันกับที่โอดินชนะวาฟรูทเนียโดยถามว่าโอดินกระซิบอะไรในหูของบาลเดอร์ลูกชายที่กำลังจะตายของเขาซึ่งคำถามนี้จะมีแค่โอดินเท่านั้นที่รู้คำตอบ
What has it got in its pockets?
ลูกสาวของปีเตอร์แจ็กสัน แม้ว่าจะเติบโตจนเป็นสาวไปแล้ว แต่ลูกสาวของปีเตอร์แจ็กสัน อย่างเคที่แจ็กสันก็ยังไม่ลืมที่จะมาแสดงเป็น cameo อีกครั้ง หลังจากที่เคยแสดงมาแล้วในไตรภาค The Lord of the Rings โดยคราวนี้เธอก็จะปรากฏตัวมาเป็นฮอบบิทในฉาก Old Took's Party ซึ่งจะหาชมได้ในฉบับ Extended Edition เท่านั้น แม่น้ำที่คุ้นเคย ในระหว่างการโจมตีของเอซอก พวกคนแคระจะขึ้นไปหลบภัยอยู่บนต้นไม้ ซึ่งถ้ามองจากมุมภาพกว้าง เราจะสามารถเห็นแม่น้ำที่มีรูปร่างเหมือนกับแม่น้ำและวิว ที่เมอรี่ พิปพิน และทรีเบียร์ดเห็นใน The Lord of the Rings The Two Towers ปี สองพันสอง เมื่อทั้งสามเห็นกองทัพอูรุกไฮของซารุมานเคลื่อนตัวไปยังเฮมสดีป ครั้งแรกที่ไม่ได้รับรางวัลอะไรเลยสำหรับ The Hobbit An Unexpected Journey นี่จะถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในแฟรนไชส์ Middle Earth ของปีเตอร์แจ็กสันที่ไม่สามารถคว้ารางวัลออสการ์สาขาไหนมาครองได้เลย ทางทางที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงถึง สาม สาขา การปรากฏตัวของปีเตอร์แจ็กสันในภาพยนตร์ไตรภาคทั้ง สาม เรื่องนั้น ผู้กำกับอย่างปีเตอร์แจ็กสันก็จะทำการเข้ามา cameo หรือปรากฏตัวออกมาในบทบาทที่ไม่ซ้ำกันด้วย โดยในภาพยนตร์ภาค Unexpected Journey ซึ่งเป็นภาคแรกนี้ เขาก็จะปรากฏตัวออกมาเป็นคนแคระที่วิ่งหนีออกมาจากเอเรบอร์ แถมคราวนี้เขาก็ยังติดจมูกปลอมและหนวดแบบจัดเต็ม จนยากที่จะจำได้ตั้งแต่แรกเห็นอีกด้วย โอเคก็จบไปแล้วครับ กับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ในภาพยนตร์ The Hobbit An Unexpected Journey ที่ต้องบอกเลยว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของมหากาพย์แฟรนไชส์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอีกเรื่องหนึ่งเพียงเท่านั้น เพราะยังมีเรื่องราวอีกมากมายในภาพยนตร์อีกสองภาค ที่รอให้เราไปสำรวจโลก Middle Earth กันอีกเยอะมากๆ และเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก The Hobbit An Unexpected Journey ปี สองพันสิบสอง นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่เราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ